ทำไมคุณถึงชอบแวนการ์ดล่ะ แวนการ์ดจะนำพาภัยพิบัติและความโชคร้ายมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่บนโลกใบนี้ หายไปซะ
มีข่าวด่วนแจ้งรายงานมาค่ะ ว่าเหล่ายูนิตได้หายไปจากการ์ดของแวนการ์ด มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกและยังไม่รู้ถึงสาเหตุต้นมาเลยค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ ผมมีความฝันที่เหมือนกันทุกคืน
My Vanguard เซนโดไอจิ ตอนนี้ดาวเคของพวกเรามีความเสี่ยงต่อการถูกทำลายสูงมาก ท่านผู้ชี้นำ โปรดช่วยเหลือพวกเราจากเคราะห์ร้ายครั้งนี้ด้วยเถอะนะ
มาสู้กันเถอะค่ะ เซนโดไอจิ
ใครกันนะ
มันเป็นสิ่งที่ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็คงไม่ยอมให้พวกเราช่วยเหลือดาวเคราะห์เคลแน่
ไคคุง ขอบคุณนะ
การขัดขวางการช่วยเหลือกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
พวกนายพยายามช่วยดาวเคราะห์เคล แต่เป้าหมายของฉันคือการทำลายการ์ดเกมแวนการ์ดทิ้งซะ หายไปซะ
ไม่ยอมให้ทำได้หรอก บลัสเตอร์เบลด
บลัสเตอร์เบลดกำลังหายไป
ศัตรูสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้คือฉัน
ถ้าฉันจะช่วยบลัสเตอร์เบลดฉันจะต้องไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
อิบูคิ ฉันไม่คิดว่านายจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ แต่ฉันจะไม่ยกโทษให้นายแน่
บลัสเตอร์เบลดยังคงอยู่ที่นี่
ฉันจะจัดการกับพวกนายพร้อมกันเลย
พวกเราจะปกป้องมันไว้เอง ทั้งโลกและแวนการ์ด
แวนการ์ด
ไคคุงเอาแล้วนะ
อ่ามองดูให้ดีซะ นี่แหละคือพลังของฉัน
ทุกๆสิ่งจะต้องหายไป
ฉันจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นแน่ ฉันจะปกป้องโลก ดาวเคราะห์เคลและอนาคตของทุกๆคน
การ์ดไฟแวนการ์ดในมูวี่เอ็มให้เสียงภาษาไทยโดยแวมไพร์ Project ทีมและขอบคุณคำแปลจาก เค อาร์ Card FanSub